ขณะนี้ผมอยู่คนเดียว ภรรยาผมก็เสียแล้ว เสียไปห้าปีแล้ว จนบัดนี้ผมยังคิดถึงภรรยาผมอยู่ และผมไม่เผา ผมจะเผาพร้อมกับภรรยาผม และทุกวันเสาร์ที่ภรรยาผมเสีย ผมไปเยี่ยมเขาที่โรงที่วัดวัดธาตุทอง ทุกวันเสาร์ผมอยู่กรุงเทพผมต้องไปเยี่ยมเขา ไปเยี่ยมยังไง ศพวางไว้อยู่เนี่ย หีบศพนอนเนี่ย แล้วผมนั่งเงี้ยแล้วก็ นั่งคุยเขา คิดถึงความหลัง เรารู้จักกันมาสามปี แต่งงานอยู่กันด้วยกันมาหกสิบเก้าปี เบ็ดเสร็จรู้จักกันมาเจ็ดสิบสองปี คุณลองคิดดูที่คนที่อยู่ด้วยกันมารักกันมาเจ็ดสิบสองปีเนี่ย มันมันลึกซึ้งขนาดไหน โดยเฉพาะเวลาเขาป่วยเนี่ยผมไปหาเขาในห้องเนี่ยเขาจะขอมือเนี่ยมาจับ ขอจับมือขอจับมือพ่อหน่อยเถอะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้ผม ปลื้มใจว่าผมมีภรรยา คนเดียว มีลูกที่ดี พิจิตรอนันต์ชัย และหลานก็ดี อันนี้มันทำให้ผมมีอายุอยู่ถึงแม้อยู่คนเดียว ก็มีความสุข และไม่วายอดไม่ ไม่วายที่จะอดคิดถึงภรรยา และนี่หนังสือหา ในการแจกงานศพผมและภรรยาผม ผมเขียนเสร็จหมดแล้ว เป็นปึก